พี่น้องครับ อยากจะฟังข้อมูลลึกๆไหม ฟังแล้วห้ามหัวเราะนะ ที่ประชุมลับพรรคเพื่อไทย เขาบอกว่าอย่าไปไว้ใจสนธิมัน เพราะทุกวันนี้มันใช้สุเทพเทือกสุบรรณอยู่ นี่เรื่องจริงพี่น้อง ข้อมูลอีกอันหนึ่ง เมื่อวานนี้ เขากาจะเก็บสุเทพเทือกสุบรรณ แต่เผอิญเมื่อวานเราประกาศเราจะออก มันก็เลยบอกว่ามันเป็นจังใจฮะ มันก็เลยหยุดกระบวนการนั้นแล้วมันก็จับตาดูว่าเราจะเอายังไงกับมันพี่น้องเอ้ย เราจะเอายังไงกับมัน เราไล่มันออกไปใช่ไหม ไม่มีข้อแม้ใช่ไหม ยุบสภาเอาไม่เอา พี่น้อง วันนี้ เราได้ทำงานประสบผลสำเร็จ พี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยวันนี้เรามาร่วมกับขบวนมวลมหาประชาชนโดยไม่มีการแบ่งแยกกัน ไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องนำให้คุณสุเทพเทือกสุบรรณนำเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์และพวกเขาได้ทำตามคำมั่นสัญญาไว้เรียบร้อยหมดแล้วว่าเขาจะลาออกกันใช่ไม่ใช่ พี่น้อง ในที่สุดแล้ว พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ถูกที่สุดใช่ไม่ใช่ เอาตบมือตบขอบคุณตัวเองหน่อย